นะคะ
เขาบอกว่าอย่าไปมองผู้ชายคนอื่นนะ
โอ้ งั้นเดี๋ยวก่อน
เขาจะรอติดตามดูนะเนี่ยเขารู้นะว่าใครไปมีชู้หรืออะไร
คะ เอาอย่างนี้
สัญญาสัญญา
สัญญา
สัญญา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเป็นตัวแทนฝั่งสาวๆไทยบ้างได้ไหมคะ ถ้าไม่อยากให้ไปมีคนอื่น มาให้เขามองหน้าใกล้ๆก่อนเลย
만약에 다른 남자 만나지 못할 거면 얼굴 좀 가까이 보여달래요.
โอ้น่ารักจังเลยนะเนี่ย ใครจะเป็นกันเองได้ขนาดนี้นะคะ อ่ะ ยังไงแล้วนะคะก็คงจะไม่ได้สัมผัสความน่ารักอย่างนี้กันบ่อยๆนะ ก็เก็บครั้งนี้เป็นความทรงจำเอาไว้แล้วกันนะคะ